สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงน้ำตาจะไหลขอแชร์นะคะ วันนี้เราก็มีสกู๊ปพิเศษมานำเสนอทุกๆคนกันค่ะ ก็คือตอนนี้โรงเรียนของเรานะคะ มีตัวบุ้งหรือตัวร่าน ซึ่งเป็นหนอนผีเสื้อที่มีขนเป็นพิษค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราโดนตัวบุ้งหรือตัวร่านเนี่ยเราจะรู้สึกแสบๆคันๆกันนะคะ วันนี้สกู๊ปพิเศษของเราก็จะทำทุกคนไปคุยกับอาจารย์ห้องพยาบาลว่าวิธีป้องกันเบื้องต้นเมื่อเราโดนตัวบุ้งเนี่ยจะทำยังไง ไปดูกันเลยค่ะ
ถ้าเกิดมีบุ้งอะนะคะ มันตกมาเกาะที่เสื้อหรือสัมผัสที่เราเนี่ยนะคะ เราจะมองเห็นมันจะมีขนอยู่ ขนของบุ้งเนี่ยมันจะมีพิษนะคะ วิธีเอาออกก็คือเอาสกอตเทปหรือจะเอาพลาสเตอร์หรืออะไรก็ได้เกาะแล้วก็กระตุกมันออก เพื่อที่จะให้ขนมันหลุดไปก่อนนะคะ สบู่ถูอะไรให้สะอาด แล้วก็ถ้ามันยังมีผื่นแดงๆอยู่เนี่ย เราจะมียา มันเป็นยาแก้แพ้นะคะ เพราะว่าขนบุ้งเนี่ยมีโอกาสแพ้มากนะคะ แล้วก็ใช้ประคบน้ำแข็งได้ พิษของมันก็จะไม่ดูดซึมเข้าไป แต่ถ้ามาในห้องพยาบาลเราจะมีเยลลี่นะคะ ประคบเย็นไว้
สีฟ้า
ทายาแก้แพ้ใช่ค่ะ
อุ้ยอากาศดีจังเลย ตัวอะไรอะกินได้หรือเปล่า
เฮ้ยแกนั่นมันตัวบงไม่ใช่ผักบุ้ง
ตัวบุ้งไม่ใช่ผักบุ้ง
จะต้องทำยังไงอะ
แป๊บนึงนะ
ต้องเอาไม้เคลียร์ออกก่อนอันดับแรกลงไปลงไปลงไปโอเคอันดับที่สองนะเราก็ต้องเอาสกอตเทปดึงออกมาแบบนี้แล้วก็เอาสกอตเทปแปะลงไปบนขนของตัวบุ้งแล้วก็ค่อยๆดึงออก ออกง่ายมากเลย อันสุดท้ายแล้ว เย้หลังจากนั้นนะคะเราก็จะเอาแขนของเราเนี่ยไปล้างน้ำตึ้งตึ้งล้างสบู่นะคะเอาพวกเบสล้างนะคะแล้วก็ไปหาครูห้องพยาบาลกันค่ะแค่นี้เราก็จะปลอดภัยจากตัวบุ้งเบื้องต้นค่ะ ค่ะแล้วเราก็ได้รู้วิธีการรักษาเบื้องต้นเกี่ยวกับตัวบุ้งไปแล้วนะคะแต่ไม่ต้องตกใจค่ะเพราะว่าตอนนี้โรงเรียนของเรานะคะกำลังจะจัดการกับเจ้าตัวบุ้งตัวนี้ไปแล้วค่ะวันนี้น้ำตาจะไหลขอแชร์นะคะขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ